Where to stay, yeah, yeah. Ready to play, yeah, yeah. High the stakes, but together we are so much.
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ คลิปนี้เป้าหมายก็คือจะมารีวิวพี่ทรอนอีกรอบนะครับ ในฉบับที่พี่ก็ผ่านการใช้งานพี่ทรอนมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ผู้เล่นเก่าน่าจะรู้จักกันทุกคนแหละ แต่ว่าไอ้ตู้เดี่ยวแบบเนี้ยน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของพี่ทรอนแล้วนะครับ เพราะว่าที่จีนหลังจากนี้ไปก็ไม่มีอีกแล้วนะ ตู้รูปแบบนี้มันเป็นตู้รูปแบบของกิจกรรมนะครับ เหมือนกับตอนที่พี่ทรอนมาใหม่ๆเลย เป็นตู้เดี่ยวนะครับ ก็คือมีโอกาสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาได้หกดาวนะฮะ แต่พี่ก็มีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะ ก็เอาไว้ให้น้องตัดสินใจนะครับ เพราะว่าพี่ทรอนเป็นตัวละครที่เก่าแล้ว มันเคยอยู่ในซองแรกตัวนะครับ ซองเลือกตัวเนี่ยก็จะมาในโอกาสพิเศษนะฮะ ซึ่งก็จะขายซองละประมาณ เก้าร้อย บาท ซึ่งมันก็จะอัปเดตตัวละครใหม่ๆเข้ามา ปีนี้ก็คงจะมีมัดล็อกอะไรเงี้ย คนก็จะเลือกทางนั้นซะมากกว่า เพราะว่าพี่ทรอนมันเก่าแล้วไง และในเมื่อมันเป็นตัวละครที่เก่าแล้วเนี่ย คือสักวันหนึ่งมันก็จะมาให้แลกตัวด้วยคูปองสีเหลืองนะครับ อย่างเมื่อวานก็คงจะมีหลายคนที่ทราบแล้วนะครับว่าวันที่สี่เนี่ยตู้ standard เนี่ยก็จะมีโลซ่ามา ซึ่งโลซ่าก็จัดว่าเป็นตัวละครที่เก่ามาก ก็จะใช้โอกาสนี้ในการแลกตัวก็ได้อ่ะในเมื่อโลซ่ามาแล้วลองดูนะครับว่าคิวต่อไปจะเป็นใคร ต่อจากโลซ่าก็คือซูซูรันนะครับ ต่อจากซูซูรันก็คือแพนทอม ต่อแพนทอมก็คือวีดดี้ แล้วพี่ทรอนก็อยู่หลังวีดดี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวอื่นแทรกเข้ามาด้วยนะพวกตัวละครที่มาบ่อยๆอย่างซาเลีย อีฟีด ชายนิ่ง ไนติงเกล อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตารางที่เขาคาดเดานะครับ คาดการไว้ว่า ถ้าสมมุติว่ามันเรียงตามคิวกันแบบนี้ พี่ทอนก็จะมาช่วงประมาณเดือนสิงหานะครับ ก็ถ้าใครใจเย็นนะครับ เก็บคูปองเหลืองไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ สิงหาปุ๊บก็ได้แลกพี่ทอนเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องกาชาหาก็ได้ ยิ่งมันใกล้กับ limited อีกช่วงหนึ่งแล้วนะครับ เนียไลท์ใกล้เข้ามา ถ้าตามคาดการณ์นะครับ ตอนที่เฉินชุดว่ายน้ำมาเนี่ยก็ประมาณท้ายเดือนมกรา เขาก็เลยคาดการณ์ไว้ว่าถ้ามันจะ limited อีกรอบนึงเนี่ยก็ประมาณต้นเมษานะครับเนียไลท์ก็จะมาระหว่างนั้นก็อาจจะมี อี พี เก้า ตู้ของไซลักก็เป็น vanguard ที่เก่งมากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ตัว limited แล้วก่อนเนียไลท์เนี่ยก็ต้องมีฟาทูชมาอีกนะครับ ก็จะมีสองตู้เนี่ยมันต้องมาก่อนเนียไลท์อยู่แล้วนะครับ ก็ลองคาดการณ์แล้วกันว่าคนที่ยังไม่มีพี่ทอนเนี่ยจะเปิดกาชาดีไหมนะครับ พี่ก็เอาข้อมูลหลายๆอย่างมาช่วยให้น้องตัดสินใจนะครับ อันนี้คือเรื่องของกาชาจบไป มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของกิจกรรม ซี ซี หมายเลขหกนะครับ คอนเทนต์สุดโหดสำหรับสายที่ฝึกตนฝึกตัวมาได้ระดับหนึ่งแล้ว ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะต้องแบบมีกรีดร้องบ้าง เพราะว่าโห ตัวยังไม่พร้อมเลย ก็มันเป็นคอนเทนต์ยากจริงๆนะฮะ แต่คนที่เล่นมานานแล้วตัวเทพๆมีสกง skill อะไรแล้วก็ดองมากันจนแบบอืมมันผ่านได้สบายอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีตัวเยอะไอ้เรื่องพวกนี้พี่ก็คงช่วยอะไรน้องๆได้มากไม่ได้นะครับ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เก่งมากมายอะไร แล้วก็คงจะมีอย่างเดียวนะครับ ก็มาเล่นสดโก๊ะๆให้น้องๆดูนะฮะ ก็อาจจะเร็วๆนี้ ก็หวังว่าน้องๆทุกคนนะครับ จะผ่านพ้นกิจกรรม ซี ซี หมายเลขหกนี้ไปได้อ่าอย่าลืมนะครับ ทุกวันมันจะมีด่านพิเศษ ก็เล่นให้ผ่านนะครับ ทุกวัน ก็ทำ league แปดนะครับ แล้วก็ไอ้ด่านหลักเนี่ย ก็ทำให้ได้ league สิบแปด ใน week แรกเพื่อเอาป้ายลุงนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้
Hidden game. We run this town, no backing down. Here's when we say.
และขอแจ้งเตือนอีกหนึ่งเรื่องนะครับ มันมีระบบที่ชื่อว่า Record Restoration นะครับ ในครั้งนี้มันเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Heart of Surging Flame นี่แหละคือจุดเชื่อมโยงที่ทำไมตู้กาชาพี่ทรอนกลับมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นกาชาครั้งสุดท้ายของพี่ทรอนแบบตู้เดี่ยวนะครับ ระบบนี้จะนำพาของรางวัลเก่าๆของกิจกรรม Heart of Surging Flame กลับมานะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นซีลอน แล้วก็เฟอร์อีกหลายๆส่วนนะฮะวิธีการเก็บก็คือน้องก็ต้องทำการผ่านด่านให้ได้ดาว เก็บสะสมดาวไว้นะครับ ก็หนึ่งดาว สองดาว สามดาว แล้วก็ถ้าผ่านแบบ Challenge Mode ก็จะได้ดาวที่สี่นะครับ แล้วก็ระบบนี้มันเป็นระบบถาวรนะครับ น้องไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ ทำวันไหนก็ได้ มันไม่หายไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ในอนาคตตัวละครที่เป็นตัวละครแจกฟรีแบบ limited ในกิจกรรมเก่าๆ มันก็จะทยอยกลับมานะ ใครที่รอคอยตัวไหนก็รอหน่อยนะครับ อย่างไบซันกลานี่เฟรมบิงเกอร์อะไรเนี่ยก็จะกลับมาในรูปแบบแบบนี้นะครับ
Is now. When it gets hotter, got you now. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. We're so unstoppable. We're so unstoppable.
When the ground shakes, we ain't afraid. We're pushing every.
攻撃の角度、回避の軌道、防御の姿勢。すべての動作は計算づくで、無駄は一つもない。これこそがデストレッツァーというものだ。お前の指揮スタイルと似ていると思わないか、ドクター。目を凝らせ。これこそがイベリアのデストレッツァー。
มาเข้าเรื่องของวันนี้นะครับ นี่คือรีวิวพี่ทอนฉบับรวบรัด แต่ว่าเหมือนจะลืมอะไรไปนะครับ PowerPay นะ หากจะเติมเงินและมีทอนนะครับ ไม่มีทอน <laughs> ก็ไปเติมกันได้ นี่อะไร บริการรับเติมเงินที่เป็นสปอนเซอร์ช่องพี่ก๊อฟไงครับ ถ้าจะเติมเกม Arknights และมีทอนนะฮะ ก็ใช้บริการ PowerPay ได้นะครับ เข้าเรื่องนะครับ พี่ทรอนเนี่ยจัดว่าเป็นตัวละครที่ถ้าเล่นเกม Arknights ต้องรู้จักแหละ เอาจริงๆคนที่ไม่ได้เล่น Arknights เขายังรู้จักเลยมันดังมากนะฮะ ด้วยความเก่งและเอกลักษณ์ มันก็น่าจะรู้จักอยู่นะครับ ก็ตัดหัวพี่ทอนไปแปะนู่นนี่นั่นแล้วเปลี่ยนสีผิว คือพี่ทอนเป็นได้ทุกอย่างเลย จะหล่อจะสวยอะไรแกได้หมดนะครับ วันนี้เริ่มด้วยรีวิวก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่หาโอกาสมาเล่าประวัติของเฮียแกนะครับ ว่าเฮียไปเกี่ยวกับอีลิเซียมได้ยังไงใช่ไหม <laughs> เห็นมาดลุกเท่ๆอย่างนี้นะ ผิวเข้มหน้ามึนน่ะ แต่เอาจริงๆนะเนื้อเรื่องนี่แอบตลกอยู่หลายส่วนเหมือนกันนะครับคนนี้ มาเรื่องที่หนึ่งนะครับ พี่ทรอนเป็นสายกาดที่โจมตีไกลได้ โจมตีตัวบินได้ นี่คือเอกลักษณ์ของสายนี้นะฮะ บอกว่าถ้าโจมตีไกลเนี่ย มันจะโจมตีเบาลงนะครับ เหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ถ้าหากโจมตีระยะประชิดแล้วเนี่ย ก็คือตีได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สายนี้ทั้งหมดนะครับ จัดว่าเป็นสายที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่น พี่ทรอนเป็นหกดาวใช่ไหมครับ หกดาวอีกคนหนึ่งที่คูลๆเนี่ยก็คือป๋าซิลเวอร์แอดไง ป๋าจะมีท่าชวิงชวิงเอาไว้ล้างกระดานสตูก็พี่ทอนจะไม่มีอะไรแบบนั้นนะฮะ แต่ว่าจะเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างจะคงที่ จริงๆแล้วพี่พูดได้เต็มปากนะครับว่าการใช้งานพี่ทอนเนี่ยเราก็ใช้ท่าสามกันซะเป็นส่วนใหญ่ เหมือนกับซิลเวอร์แอดเหมือนกัน แล้วก็ใช้ท่าสามก็เป็นส่วนใหญ่ ถ้ามองกันแบบนี้ซิลเวอร์แอดกับพี่ทอนมันก็เป็นการใช้งานคนละประเภทกันนะครับ มาเบื้องต้นนะครับ ดูที่ status เห็นว่าถ้า level max หมดแล้วเนี่ย เอช พี อยู่ที่ สองพันหกร้อย ประมาณนั้น แล้วก็ Attack นี่สุดได้ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าจะไปสุดขนาดนั้นเนี่ยต้องทำโพไปอีก สาม ขั้น พี่ก็แอบคิดเหมือนกันนะ เฮ้ย เราทำโพพี่ทอนดีไหม เราจะได้ Attack เพิ่มขึ้น ก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้า Attack เพิ่มขึ้นเพียงน้อยนิดนะครับ สายนี้มันจะเก่งขึ้นเยอะมากเลย สังเกตที่ Defense นะครับ Defense มากถึง สี่ร้อยสอง ถ้าทำค่า Thrust เนี่ยได้ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เลยนะครับ Defense เกือบ ห้าร้อย เนี่ย มี Resist นิดหน่อยนะครับ สิบ หน่วย แล้วก็สามารถบล็อกได้ สอง เป้าหมาย การโจมตี หนึ่งจุดสาม วินาทีต่อครั้ง และค่าลงสนามนี้ก็จัดว่าไม่มากนะครับ ยี่สิบ น้องสามารถลบได้อีก สอง หน่วยจากการทำโพเต็มนะครับ ก็เหลือ สิบแปด นั่นเองก็จะเป็นตัวที่ลงค่อนข้างจะได้รวดเร็ว พี่เป็นด็อกเตอร์ที่พฤติกรรมชอบลงพี่ทอนในตาแรกๆนะครับ ไม่ตัวแรกกับตัวที่สองตัวแรกอาจจะลงแวนการ์ดก่อนบางทีพี่ลงก่อนแวนการ์ดเสียด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าลงไปอุดรูปุ๊บเนี่ย มันก็สองบล็อกแล้ว status มันสวยด้วยไง ก็ไปเก็บ skill ให้ท่าสามของพี่ทอนได้ด้วย และด้วยระยะโจมตีที่สามารถโจมตีตัวไกลและตัวบินได้เนี่ยโอ้มัน cool มากเลย ตัวบินมาในช่วงต้นนี่ก็ไม่กลัว ไอ้พวกที่เดินช้าๆเนี่ยกว่าจะมาถึงพี่ทอนก็ตายก่อนแล้วแต่มันจะติดตรงที่ว่ามันโจมตีได้แค่เป้าเดียวนะ อย่าเรียกว่าข้อเสียเลยครับ มันปกติ
さんびょうクッキング。今日はエビフライです。
さんびょうでできる作り方を紹介します。
材料はエビろく尾。
では移動します。これをつけてください。卵はあらかじめ溶いて入れます。小麦粉は入れすぎに注意してください。エビは丁寧にレーンに入れます。あとはボタンを押すだけ。
美味しいでしょ？
มาดูสกิลฐานนะครับ สกิลฐานนี้น่าจะเป็นสกิลมีมซะมากกว่านะ เพราะว่าเฮียแกในเนื้อเรื่องเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลวนะครับ ก็จะทดลองไปเรื่อยๆเลย คล้ายๆกับสกิลฐานอันนี้นะ เบื้องต้นนะครับ จะเป็นสกิลติดตัวมาเลยก็คือเมื่อเอาไปผลิต material อันไหนก็ตามนะครับ จะมีโอกาสได้ผลพลอยได้ เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม ห้าสิบ ก็กลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าขึ้น Elite สอง เนี่ยมันจะมีบอกว่าถ้าเอาไปผลิต material อะไรก็ตามนะครับ หากล้มเหลว สอง ครั้งติด จะคืนค่าเหนื่อยตามที่ใช้จริงมาให้นะครับ ล้มเหลวไม่ล้มเหลวนี่ดูได้จากโบนัสนะครับ ถ้ามันได้โบนัสของเด้งมาที่ข้างจอเนี่ย แสดงว่าอันนั้นสำเร็จนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วโอกาสสำเร็จมันคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าตัวอื่นเนี่ยที่มันสูงๆเลยนะครับ อย่างมากก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลองๆไปก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะเปอร์เซ็นต์สำเร็จของพี่ทอนมันต่ำ สิบห้า แต่ก็ต่ำกว่ากันไม่มากนะครับ แต่ถ้ามันล้มเหลว สอง ครั้งติด ก็จะคืนค่าเหนื่อยมาก็จะ craft ต่อได้อีก แต่ถ้ามันล้มเหลวสำเร็จล้มเหลวสำเร็จอย่างนี้ไม่ได้คืนนะครับ มันต้องเป็นล้มเหลว สอง ครั้งติดเท่านั้น ส่วนตัวนะพี่ชอบเอาพี่ทอนไป craft พวกของเลเวลต่ำสุดที่มันใช้ค่าเหนื่อยหนึ่งอ่ะ craft ที ยี่สิบสี่ ชิ้นเลย แล้วก็มันจะได้โอกาสสำเร็จเยอะไง แล้วก็จะได้คืนแล้ว craft ต่อเลยนะฮะ แต่ถ้าใครจะเอาแบบคุ้มนะครับแบบ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เลยเนี่ย อาจจะไม่เหมาะ อาจจะไม่เหมาะ
私の売り上げが。すました顔するな！
มาดูในส่วนสกิลกันบ้างนะครับ Talent ที่หนึ่งจะได้ตอนขึ้น Elite หนึ่งนะครับ ก็พี่ทอนจะโจมตีและทำให้เป้าหมายนั้นติดพิษด้วย มันก็จะเป็นสีเหลืองๆนี่แหละ แปะไปนะครับ เมื่อโจมตีเข้าไปเนี่ย เจ้าพิษสีเหลืองๆเนี่ย มันจะสร้างความเสียหายแบบ art ทุกๆวินาทีนะครับ ที่ Elite หนึ่ง จะเป็น art หกสิบห้า ทุกๆวินาทีนะครับ นานสามวินาที ถ้ามันซ้ำเข้าไปอีกเนี่ย มันจะรีเวลาใหม่นะครับ แต่ว่ามันจะ stack ไม่ได้นะ ยังไงก็เจ็บ หกสิบห้า หกสิบห้า แต่ว่าถ้ามี resist ก็ลดเบาไปกว่านั้นอีกนะครับ แต่ถ้าขึ้น Elite สอง นะครับ จะเพิ่ม damage ไปอีก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ที่ Elite สอง และสามารถไปกว่านั้นได้อีกนะครับ ถ้าน้องได้พี่ช้อนซ้ำมาอีก สี่ ตัวนะ ก็จะเพิ่ม damage มาอีก สิบห้า หน่วยนะครับ ก็คือสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อวินาที แล้วท่านี้ยังมีเสริมอีกนะครับ ก็คือถ้าเป็นศัตรูที่โจมตีระยะไกลโดนท่านี้เข้าไป จะเจ็บพิษนี้แรงขึ้นเป็น สอง เท่านะครับ สรุปง่ายๆ การโจมตีของพี่ทอนนี่เป็นกายภาพอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีแปะพิษทุกการโจมตีนะครับ พิษนี้ก็จะเป็น damage เสริมๆ ดังนั้นไอ้พวกที่เกราะหนักเนี่ย ถ้าโจมตีไม่เข้าจริงก็เอาพิษเข้าไปแปะก็ได้ ท่านี้มันแรงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะเจ็บทุกๆวินาทีไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถรีเวลาได้ ถ้าแปะเข้าไปอีกแปะเข้าไปอีกนะฮะ มาดูสกิล Talent ที่สองนะครับ จะได้มาตอนขึ้น Elite สอง หากพี่ทรอนไม่ได้โจมตีนาน สอง วินาทีนะครับ พี่จะเริ่มทำการ heal ตัวเอง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี ของตัวเองทุกๆวินาทีนะครับ สมมุติเลือดอยู่ที่ สองพันหกร้อย สามจุดห้า ก็คือ เก้าสิบ หน่วยนะครับ ว่างเว้นจากการโจมตีก็จะมาฮิวตัวเอง เก้าสิบ เก้าสิบ ทุกวินาทีนี่ก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะ และท่านี้มันอัพได้อีกนะครับ ถ้าได้พี่ทอนซ้ำมาอีกสองตัว ก็จะกลายเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูที่สกิลการต่อสู้นะครับ สกิลแรกเป็นสกิลเพิ่ม Attack ธรรมดาธรรมดานี่แหละฮะ ใช้ เอส พี สามสิบห้า ถึง เอส พี สามสิบ ที่ Master สาม นะครับ เอส พี ขึ้นตามระยะเวลา สตาร์ทมาได้ เอส พี สิบ ถึง สิบห้า เมื่อกดใช้หนึ่งทีเนี่ยอยู่นาน สามสิบ วินาทีนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม นะครับ เอาเป็นว่าท่านี้ธรรมดามาก คงไม่มีใครจะเอาพี่ทอนไปทำท่านี้ให้ขึ้น Master สาม มั้ง เว้นแต่คนที่แบบอวยจริงๆจะทำแบบ เอ็ม เก้า Master สาม ทุกสกิลอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วพี่ก็ไม่มั่นใจด้วยว่าการที่เก็บ เอส พี ตามระยะเวลากับเก็บ เอส พี ตามโจมตีของท่าสามนะอันไหนมันจะเร็วกว่ากัน เว้นกระดานที่เอาพี่ทอนลงไปแล้วตรงนั้นไม่มีศัตรูให้พี่ทอนตีอ่ะท่านี้มันคงจะเก็บ เอส พี ได้ดีกว่าท่าสามละมั้ง อืม ก็ พี่ไม่มีเหตุผลดีๆให้นะ แต่น้องๆบางคนในคอมเมนต์ก็อาจจะมีเหตุผลดีๆในการใช้ท่าหนึ่งก็ได้นะครับ มาดูท่าที่สองนะครับ ยิงเป็นท่าที่ดีมากแต่พี่ก็ไม่เคยเห็นคนใช้เหมือนกันนะฮะ ท่านี้ใช้ เอส พี ยี่สิบเก้า ที่เลเวลเจ็ด ยี่สิบห้า ที่ Master สาม นะครับ เอส พี ขึ้นตามระยะเวลา ลงไปได้ เอส พี สิบ นะครับ เมื่อกดใช้เนี่ยท่านี้จะอยู่นาน สามสิบหกถึงสี่สิบ วินาที เมื่อกดใช้เนี่ยพี่ทอนจะหยุดโจมตีนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม และจะเพิ่มพลังป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม แล้วเมื่อพี่ทอนเนี่ยถูกศัตรูโจมตีด้วยการโจมตีธรรมดา พี่ทอนจะทำการปล่อยหนามใส่ศัตรู สี่ คนในระยะนะครับ ซึ่งระยะมันก็ด้านหน้าไกลอยู่เหมือนกัน โดนไป สี่ คนนะครับ แล้วหนามเนี่ยมี cooldown ด้วยนะครับ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีที่เลเวลเจ็ด ศูนย์จุดหก วินาทีที่ Master สาม ก็คือถ้าอยากจะปล่อยหนามให้รัวๆเลยเนี่ย ก็คือท่านี้ก็ต้องขึ้น Master สาม เหมือนกัน จุดที่น่าสนใจของท่านี้นะครับ เวลากดใช้เนี่ยมันอยู่นานมากนะ แล้วระหว่างนั้นนะพี่ทอนจะเพิ่ม defense โคตรเยอะเลย แล้วก็ Attack ก็ถือว่าน้องๆท่าสามนะ แต่ท่าสามมันจะมีความโจมตีเร็วด้วยนะครับ ง่ายๆศัตรูตีมานะครับ พี่ทอนก็ปล่อยหนามไป แล้วโดนได้ถึงสี่เป้านะครับ เอาเป็นว่าท่านี้นะ มันตีได้หมู่มากกว่าท่าสามอีก ท่าที่สามเนี่ยมันจะตีได้ทีละเป้าไปเรื่อยๆนะฮะ หากใครอยากใช้พี่ทอนในสายแปลกๆนะครับ ลองพิจารณาเอาท่านี้ไปลองใช้ดูแล้วกัน ใช้ดียังไงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ พี่ใช้พี่ทอนมานานยังไม่เคยใช้ท่านี้เลยครับ ถือว่าเป็นการสารภาพผิดนะครับ ทีนี้มาดูท่าที่สามนะครับ เป็นท่าหากิน ท่านี้เป็นท่าที่ เอส พี ขึ้นตามโจมตีนะครับ เป็นความลำบากเล็กน้อย ก็ใช้ เอส พี สิบห้า ต้องทำการโจมตี สิบห้า ครั้งท่าถึงจะติดนะครับ เสริมเล็กๆนะครับ ซากะสามารถเอาไป boost เอส พี ให้ท่านี้ได้ ซากะมันจะสร้างสถานะใกล้ตายให้ศัตรูใช่ไหมครับ แล้วให้พี่ทอนเก็บ ถ้าพี่ทอนได้เก็บตรงนั้นปุ๊บเนี่ย เอส พี ก็จะขึ้นด้วย ท่านี้ เอส พี ตั้งต้นไม่มีนะครับ เวลากดใช้เนี่ยจะอยู่นาน สามสิบ วินาที แต่ว่าการกดครั้งที่สองนี่จะติดถาวรเลยนะครับ ดังนั้นมันจะติด สามสิบ วินาทีเฉพาะการกดครั้งแรกเท่านั้นนะฮะ เมื่อกดใช้นะครับ จะเพิ่มระยะโจมตี มันก็จะกลายเป็นช่องสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม และจะเพิ่มความเร็วโจมตี สิบหก หน่วยที่เลเวลเจ็ด ยี่สิบห้า หน่วยที่ Master สาม แล้วจะโจมตีแรงแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แม้จะโจมตีไกลก็ตามนะครับ ใกล้ไกล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการลบข้อด้อยของสกิลอัตลักษณ์นะครับ ถ้าโจมตีไกลมันจะเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถ้ากดท่าสามนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วสกิลนี้หากใช้งานครั้งที่สองนะครับ จะเพิ่มผลของสกิลนี้เป็น สอง เท่าด้วย ก็คือที่เพิ่มพลังโจมตี สมมุติว่า Master สาม นะ บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ถ้ากดครั้งที่สอง ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบห้า หน่วยที่ Master สาม ถ้ากดครั้งที่สอง ก็จะได้เป็น ห้าสิบ หน่วยนะครับ พูดกันง่ายๆนะ ท่านี้มันเป็นเหมือนการยกระดับการโจมตีธรรมดาของพี่ทรอนน่ะ กดครั้งที่หนึ่งปุ๊บ ตีเร็วตีแรง แล้วก็กว้างขึ้น แล้วก็ผลของการตีไกลก็กลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การกดครั้งที่สองนี่ก็คือจะอยู่จนจบการต่อสู้เลย ไม่ต้องกดแล้วนะครับ แล้วตรงนั้นเนี่ยจะเพิ่ม Attack อย่างเวอร์เลย แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีอย่างเวอร์เลย ซึ่งสมมุติว่า Attack อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้ากดครั้งที่สอง Master สาม เนี่ย Attack ได้ประมาณเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลย การโจมตีธรรมดาเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ และแถมยังโจมตีเร็วอีกต่างหาก นี่ยังมีพิษที่มาจากสกิล Talent หนึ่งเป็นของแถมอีกต่างหากนะ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนจัดจ้านมากนะฮะ แล้วมันโจมตีตัวบินได้อะบางทีมันแย่งงานของพวกสาย sniper ที่ยิงโดรนนะ ในหลายๆสถานการณ์ถ้าต้องปะทะบอสแล้วมันเดินช้าๆนะ บางทีพี่ทรอนก็จัดไปคนเดียวเหมือนกันนะครับ คือถ้ามีโอกาสให้พี่แกได้ตีก็ตีเรื่อยๆอ่ะ ซึ่งระยะมันก็ได้เปรียบตีไกล ตีบินได้ ตีกว้างอีกต่างหาก ซึ่งด้วยระยะโจมตีที่ไกลเนี่ยจุดที่ลงก็ได้เปรียบลงได้หลากหลายนะครับ จะยืนหลังแท้ง จะยืนไปเป็นแท้งเองก็ได้ จะยืนแบบตีจากข้างบนลงมาข้างล่างแบบอ้อมๆ เฉียดเฉียดสองเลน ค่อมเลนได้หมดเลย ยังไม่นับสกิล Talent สองนะ ซึ่งว่างเว้นจากการโจมตี สอง วินาที regen ตัวเองกลับมาด้วย บางทีก็ไม่ต้องเอา heal ไปยืนก็ได้ ดังนั้นตัวละครตัวนี้ถ้าเป็นด่านง่ายๆนะ ยืนเลนคนเดียวสบายเลย มันยืดหยุ่นมากๆอ่ะพี่ทรอนมี utility อ่ะ อรรถประโยชน์มากมายในตัวเดียวกันนะครับ ซื้อหนึ่งเหมือนได้สิบ มันมีคอนเทนต์หนึ่งของ Arknights ที่เราเรียกว่า Roguelite อ่ะ อนาคตมันก็จะกลายเป็นระบบถาวรใช่ไหมครับ มันเป็นตัวละครที่ถ้าเลือกไปตั้งแต่ต้นเกมหรือบางทีเลือกไปเป็นตัวแรกเลย แล้วอัพมันขึ้น อี สอง ได้เนี่ย การลงพี่ทอนเพียงหนึ่งเดียวเนี่ย มันเหมือนกับเราลงชุด defense ไปตัวหนึ่ง sniper ไปตัวหนึ่งและ heal อีกหนึ่งตัวเลยนะ ใน roguelite นี้พี่ทอนก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี พี เลยครับ ตัวเดียวก็ทำหน้าที่ได้หลากหลายเลย ก็ประหยัดสล็อตไปได้ด้วย พูดมากันยืดยาว เอาง่ายๆนะครับ ข้อดีของพี่ทอนก็คือความที่มันยืดหยุ่น และมันก็ทดแทนอะไรได้หลายๆอย่าง การมีตัวละครนี้ขึ้น อี สอง ใน ไอ ดี นะครับ มันก็จะช่วยผ่านคอนเทนต์ได้ง่ายดายเลย มันเป็นตัวละครที่พี่หยิบง่ายจริงๆเลยนะครับ แล้วมักจะเอาติดไปด้วยเสมอ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ข้อเสียเล็กๆก็คือไอ้ท่าสามเนี่ย ถ้าไม่มีศัตรูพี่ก็เก็บ เอส พี ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัวละครแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับ มันไม่ได้มีท่าที่แบบชวิงชวางทีเดียวสามารถปิดเกมได้อะไรอย่างนั้น มันก็ตีไปเรื่อยๆของพี่ทอนแกนะฮะ แล้วดูที่ท่าสามเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการเก็บใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าตัวละครตัวนี้ตายจากไปเนี่ยกว่าจะมาลงมาตั้งข้าวตั้งของมันก็เสียเวลา เอาเป็นว่าตัวนี้คือถ้าตั้งแล้วก็ควรจะตั้งเลย แล้วก็อย่าให้ตายแล้วกัน แล้วสุดท้ายเนี่ยข้อแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ตัวละครตัวนี้กว่าจะเก่งมันต้องขึ้น อี สอง นะครับ ต้องดูจาก skill ก็ได้ ถ้าไม่มีท่าสามเนี่ย ท่าอื่นมันจะใช้งานยากนิดหน่อย แต่พอนึกดูท่าสองนี่ใช้แทนไปก่อนก็ดีเหมือนกันนะ เออพี่เห็นข้อดีของท่าสองแล้วล่ะ <laughs> ตอนที่ยังไม่ได้ขึ้น อี สอง ใช้ท่าสองแทนไปก่อนก็ work เหมือนกันนะครับ เอาละสุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าคนที่จะตัดสินใจเปิดกาชาตู้พี่ทรอนนะครับ ก็ลองคิดดูดีๆแล้วกันนะว่า เออ ใจเย็นได้ไหม ถ้าใจเย็นก็รอแลกตัวก็ได้นะครับ แต่หากใครที่จะเปิดกาชาตู้นี้นะ พี่ขออวยพรนะครับ ขอให้ได้กันทุกคนเลยนะฮะ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องสนุกกับเกม Arknights นะครับ แล้วก็ไว้เจอกับพี่ในคอนเทนต์อื่นๆ เร็วๆนี้นะครับ ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Let's get the feeling. Let's get the feelings. 蹴飛ばした石が転がる道、意地っ張りな君に出る同士、素直になれずに I really remember レコードスニーカーと真似をした。古いもの新しいもの分け隔てもなく I know what I always like. Oh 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 so so shy. Alright.